ยศถาบรรดาศักดิ์ที่เป็นโขนที่มาสวมหัวไว้ให้เหมือนกับทางโลก มีเหรอ พระเจ้าตั้งเดี๋ยวเจ้าคณะนั้นเจ้าคณะนี้เนี่ย ผมก็จะถามเลยนะ มันบ้ากันอะไรขนาดนั้นพระเรานี่พอติดยศถาบรรดาศักดิ์ พอเอาอะไรล่ะก็เรียกว่าเอาสัตว์เดรัจฉานมาครอบหัวแล้วก็เป็นบ้าไปอย่างนั้นน่ะ ไม่ต้องบอกว่าเอาโขนสวมหัวหรอกเอาสัตว์เดรัจฉานมาครอบหัวไว้น่ะ มันก็เป็นบ้าเป็นบอของมันอย่างนั้นแหละ เราสงสารลูกหลานเขานะ อยู่ดีๆก็ถูกฟ้องร้องจะถูกฟ้องร้องให้ออกจากข้าราชการเพราะความพึงไม่พึงพอใจกับพระรูปเดียว ถูกพระที่มีเส้นมีสายมียศถาบรรดาศักดิ์ หาเรื่องลูกแล้วก็เข้ากับผู้หลักผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ไม่มีคุณธรรมอะไรเลยเนี่ยที่อยู่ในทางโลกเนี่ยหรือพระก็ตามเนี่ย บอกว่าพระรูปนี้ไม่พอใจก็ไล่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 ออกไปสมควรเหรอ ถ้าคนไหนเป็นวงศาคณาญาติของพระรูปนี้เอาเข้ามาเลยในโรงพยาบาล นั่นจะเป็นหมอก็ตามหรือจะเป็นอะไรก็ตามจะเป็นพยาบาลก็ตามเป็นบุรุษพยาบาลเป็นนางพยาบาลก็ตามเนี่ยนะ หรือจะเป็นใครก็ตามเป็นทางด้านอำเภอก็ตามนี่ถ้าเป็นอะไรล่ะถ้าใครมา กราบมาไหว้เขามาเป็นลูกศิษย์ลูกหาเขาเขาก็สามารถฝากได้ทุกจุดเป็นข้าราชการก็ได้เป็นพยาบาลเป็นหมออะไรก็ได้ เล่นกันอย่างนี้เลย ฮะ ผมก็จะถามพ่อแม่ครูอาจารย์เลยนี่เป็นอย่างนี้เหรอพระเราเนี่ย หลวงพ่อหลวงตาก็จะถามว่าธุริกาเลยเป็นอย่างนี้เหรอพระนี่ อย่าบอกว่าหลวงปู่ไปว่าหมู่ว่าคณะโอ้ยผมผู้มีศีลผู้ที่ท่านใฝ่ใจในธรรมท่านไม่พูดไม่ด่าคนนั้นคนนี้หรอกหลวงปู่ด่าใคร หลวงปู่ต้องการความยุติธรรมนี่ นั่นเรื่องของเรื่องมัน ความยุติธรรมไม่มีในโลกสัตว์โลกอยู่ตามกรรมก็เข้าใจทั้งนั้นแหละแต่ว่าก็ต้องการความยุติธรรม ขึ้นศาลลงศาลก็ต้องการความยุติธรรม หากแม้นยุติเงินก็ตามแต่ก็ต้องการความยุติธรรม รู้ต้องเข้าใจด้วยนะ อันนี้เพียงพูดให้ฟังแค่นั้นแหละเราเห็นแล้วเราก็เตือนใจเราไม่ใช่อะไรหรอก เพราะไม่ใช่หน้าที่ของสงฆ์ไม่ใช่จิตของสงฆ์ที่ไปยุ่งอย่างนั้น แต่ก็เป็นอย่างนี้ มันเป็นตั้งแต่เรารู้ตั้งแต่เราเห็นมาแล้วล่ะนี่มันเป็นอย่างนี้มานานแล้วหลายปีแล้ว ตอนนี้มันเริ่มหนักแล้วนี่ นั่นผู้ที่มาขอโอกาสพ่อนั่นก็ไม่ใช่คนอื่นแล้วตอนนี้นะ ใส่บาตรทำบุญ กับเราตลอดและวัดนั้นวัดนี้ตลอดก็ไปหมดนั่นน่ะทุกวัดนั่น จะไปสายไหนใจบ้านใจป่า ก็เป็นหน้าที่ของชาวพุทธเราเนาะต้องดูแลกันอย่างนั้นก็ไม่คิดว่าเรื่องเราจะเป็นอย่างนี้ เราก็เลยบอกว่าถ้าเกิดเรื่องขึ้นวันไหนรีบมาบอกพ่อนะ พ่อจะนำปาลูกหลาน ขอความยุติธรรมหากแม้นไม่ใช่จิตของสงฆ์ แต่ว่าสงฆ์ แต่ไม่ใช่จิตของสงฆ์แต่ว่าพระรูปนั้นเป็นผู้กระทำ พระก็ต้อง ขอความยุติธรรมมันถึงถูกเราว่างี้ หรือถ้าเป็นทางด้านโลกเขามาหาเรื่องหาเราอะไรก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งถ้าเขาไม่เข้ามายุ่งกับเราใช่ไหมล่ะ อันนี้พระเป็นคนหาเรื่องโยม เส้นสายใหญ่สามารถที่จะปลดหรือว่าที่จะย้ายหรือว่าที่จะเอาออกจากราชการก็ได้ เราสงสารที่ โอ้ความเมตตาเนาะ เขาก็สู้ทุกข์สู้ยากต่างโลกเลี้ยงครอบครัวของเขาหาเงินหาทองแทบล้มประดาตายพอที่จะมีเงินมีทองเก็บหอมรอมริบ มาใส่บาตรทำบุญในพระพุทธศาสนา เสื่อมไหม หนูจะถาม นี่แหละ มองอีกในมุมหนึ่งเนี่ย ดูไม่ได้เลยทนไม่ได้เลย ผู้ที่กำลังจะเข้าฟัดฟังธรรมถอยปั๊บเลย ผู้ที่จะเอาพระพุทธศาสนาเป็นสรณะอันเอกเป็นที่ฝากเป็นฝากตายถอยปั๊บเลย ผู้ที่อยากกราบไหว้พระครูบาอาจารย์ถอยปั๊บเลย เพราะพระอย่างนี้อุ้ยน่ากลัวกูไม่เข้าไปดีกว่านั้นเห็นไหมล่ะ เลยพูดให้ฟัง เรื่องเราก็เพิ่งเกิดขึ้นนี่แหละเราก็เตรียมพร้อมอยู่ นี่นะเวลาที่มันเกิดเรื่องจริงๆนี่ ก็ให้หมู่ให้คณะเข้าใจด้วย ว่าผมจำเป็นต้องออกช่วยอุบาสกอุบาสิกากลุ่มนี้ หากแม้นไม่ใช่จิตของสงฆ์ แต่ว่าพระเป็นคนหาเรื่องอุบาสกอุบาสิกากลุ่มนี้ผมก็เลยว่า มันไม่สมควร ผมจะเป็น ที่จะต้องออกเพื่อขอความยุติธรรม แค่นั้น ไม่ได้ว่าไปขึ้นไม่ได้ว่าไปหาเรื่องหาราวคนนั้นต่อว่าหรือใจร้ายป้ายสีหรือว่าท้าทายใคร ไม่ใช่จิตของสงฆ์อีกที่จะไปท้าทายคนนั้นท้าทายคนนี้ท้าทายกิเลสในใจนั่น ท้าทายโลภโกรธหลงทิฏฐิมานะในใจนั่น ท้าทายมันที่ฆ่ามันที่โค่นมันที่ทำลายมันที่ นั่นแหละ ให้มันเหลือไว้แต่ความบริสุทธิ์ผุดผ่อง สว่างไสวครอบโลกครอบจักรวาลด้วยความเมตตา ต่อสัตว์โลก เพราะเราเป็นญาติกัน ไม่ใช่แบบนี้ ถ้าแบบนี้ก็พวกอปีที่ พระอปีพูดอย่างนี้เนี่ย มันถึงใจดีนั่น จะแรงกว่านี้มันก็พูดไม่ได้อีก เพราะอะไรเพราะเราเป็นพระเป็นสมณะนั่นเรื่องของเรื่องมัน พูดอะไรก็ต้องระวัง แต่ที่พูดให้ฟังด้วยเหตุเป็นแบบนี้ ถ้าเกิดเหตุแบบนี้ อุบาสกอุบาสิกาเนี่ย จะด่าหลวงปู่จะว่าหลวงปู่กลุ่มที่กำลังหาเรื่องหลวงปู่อยู่เดี๋ยวนี้หลวงปู่ไม่ค่อยเอาไปก้าวก่ายนะ เชิญด่าเลยนะ เราจะขอความยุติธรรมให้กับลูกให้กับหลาน เพราะเขาไม่ได้ผิดอะไรนี่ เพียงแต่เขาพูดตามความเป็นจริง เท่านั้นเองแต่ไม่พอใจเขา นั่นน่ะเขาอยากจะทำอะไรเขาก็ทำได้เพราะเส้นใจเขาใหญ่พิจารณาอยู่ที่ฮะ นี่เหรอพระ นี่เหรอสมณะ นั่นน่ะชาวพุทธเราก็จะโง่ขนาดนั้นจะเหรอฮะผู้ที่ไปกราบไปไหว้น่ะ ทำทางพอกันงั้นเหรอแล้วเบื่อหน่ายจริงๆนะหลวงปู่ ตอนแรกนี่ผมก็ไม่คิดจะมากราบผมตอนแรกผมจะไม่คิดจะกราบพระเลยนะ แต่นี้ลูกสาวผมมาพูดให้ผมฟัง ผมก็ฟังอยู่ ผมก็ฟังนานอยู่นะเดี๋ยวก็ไปพูดให้ฟังเดี๋ยวก็พูดฟังผมก็เลยตัดสินปัญหามากราบหลวงปู่นี่แหละเป็นว่า ตอนแรกผมจะเลิกกราบพระแล้วเห็นไหมล่ะ ผมจะเลิกทำบุญในวัดวาอารามแล้ว เพราะผมเบื่อ <laughs> ว่าอย่างนี้ก็มีเหรอว่าผมผิดอะไรนี่เพราะวันนั้นผมไปประชุมพอดีผมไม่ได้ไปใส่บาตรท่านและไม่ไปได้ไปงานท่าน ท่านก็เลยหาเรื่องผมปั๊บเลย ว่าผมนี้ ละเลยหน้าที่ เข้ามาทางอำเภอ ทางอำเภอก็ ปุ๊บปั๊บเชื่อพระรูปนี้เลย เพราะว่า เขาคงจะเป็นอะไรกันเราก็ไม่ทราบหรอกนะ สั่งปลด ผู้ใหญ่บ้านเลยปุ๊บปั๊บเลย อย่างเงี้ยว่าขายของอยู่นี่เอง อย่าง <laughs> นี้ก็มีเหรอฮะ เราผู้จะถามเลยอย่างนี้ก็มีเหรอพระแบบนี้ก็มีเหรอ หรือมีแต่ในเขตขอนแก่นเรานี่เหรอหรือยังไง โอ้ดูแล้วมันน่าเกลียดนะ